สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊เป็ก Pekky the Angel แล้วสำหรับวันนี้นะคะเจ๊ไม่ได้จะมาคุยเรื่องของการแต่งหน้า แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันถึง how to มีน้องๆหลายคนเนี่ยเขียนเข้ามาหา แล้วก็อยากรู้ว่าเจ๊ใช้กล้องอะไรคะจัดไฟยังไงคะนู่นนี่นั่น แล้วหลายๆคนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอยากจะแชร์นู่นแชร์นี่แชร์นั่น ซึ่งตรงนี้เจ๊มองว่าเป็นเรื่องดีที่เด็กเด็กสมัยใหม่เนี่ยอยากมีความครีเอทีฟนะคะ แล้วก็คือโลกออนไลน์ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มคนที่เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็มีการแชร์สิ่งต่างๆ แล้วก็มีคนติดตาม ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะเรียกนะคะ ก็คือถ้าเราเขียนบล็อกเขาก็จะเรียกว่าบล็อกเกอร์ ถ้าเราทำ YouTube เขาก็จะเรียกเราว่า YouTube Creator ข้อหนึ่งกฎข้อที่หนึ่งของการที่น้องอยากจะทำอยากจะทำแล้วต้องทำคิดแล้วลงมือเขียนแล้วก็เริ่มต้นเลยค่ะ อยากทำต้องลองทำดูทำได้หรือไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อยากจะบอกว่ามาทำวิดีโอนี้คือต้องออกตัวแรงๆก่อนเลยว่า ไม่ได้ดัง ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรทั้งนั้น แต่เนื่องจากมีคนถามเยอะ เราก็เลยอยากจะให้ข้อมูลกับน้องๆแล้วน้องก็ไปตัดสินใจเอาเองว่าน้องจะทำอะไรยังไง ข้อมูลของเจ๊เป็นข้อมูลที่เกิดจากตัวเจ๊เอง เวลาที่เจ๊ทำถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ถูกต้องหรือว่าไม่ได้ถูกใจกรรมการท่านไหน แล้วบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นว่าเจ๊แชร์แบบนี้สำหรับ episode แรกเนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องกล้องดีกว่า เพราะหลายๆคนเนี่ยตัดสินใจอยากจะซื้อกล้องเอ๊ะเราจะซื้อกล้องเราจะทำอะไรดี มันก็ต้องเหมาะกับงานที่เราจะทำด้วยนะคะ ส่วนตัวเจ๊เนี่ยเจ๊ก็เน้นไปทางแนวของการทำวีดีโอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ๊ก็จะมีลักษณะของการใช้กล้องแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงกล้องต่างๆให้ฟัง ในส่วนของเรื่องคอนเทนต์เนี่ยเรายังจะไม่เจาะลึกลงไป เพราะว่าแต่ละคนก็มีคอนเทนต์ไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบแฟชั่น บางคนก็ชอบแต่งหน้า บางคนก็ทำกับข้าว ทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเอง อันนี้เนี่ยเราไม่สามารถจะ brief กันได้จริงๆ ขึ้นอยู่กับว่าความเป็นครีเอเตอร์ของคุณเนี่ยมันอยู่ในหัวเห็นภาพมาเป็นยังไง ซึ่งแต่ละคนก็จะเห็นภาพไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะขออนุญาตให้ข้อมูลแบบเล็กๆเบื้องต้นแล้วกัน ถ้าใครสนใจก็ลองดูวิดีโอนี้กันละกันนะคะ โดยส่วนตัวตอนแรกเนี่ยเจ๊เนี่ยเริ่มจากการที่แบบยังไม่เป็นอะไรเลยต้องกราบขอบคุณหม่ามี้นะคะ ที่ให้ไอเดียนี้เราก็เลยเริ่มคิดว่าเฮ้ยเราก็ลองทำดูก็ได้นี่สิ่งที่เราถนัดคืออะไรเป็นงานแต่งหน้าเป็นงาน ดี ไอ วาย แล้วก็อยากจะลองทำดูนะคะ ตอนแรกก็ยังไม่รู้หรอกก็ใช้โทรศัพท์มือถือ เวลาถ่ายตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องถ่ายไปแต่งไปแล้วเราก็ต้องใช้กล้องหน้าใช่ไหมเวลาใช้กล้องหน้าเนี่ยเวลาคุณภาพภาพมันออกมาเนี่ยมันจะไม่ได้ดีมาก ก็เลยตัดสินใจเริ่มอยากจะลงทุนแต่ก็ยังงกอยู่ ก็เลยตัดสินใจลงทุนเดินไปซื้อกล้องพร้อมทั้งคอมหนึ่งตัว เพื่อจะมาทำงานตรงนี้ คือตอนนั้นเนี่ยงกไงคะก็คือซื้อ Sony เอ ห้าพัน คือ เอ ห้าพัน กับ เอ ห้าพันหนึ่ง เนี่ย Sony เนี่ยมันต่างกันประมาณ ห้าพัน บาท มันสามารถ flip จอขึ้นมาได้ เพราะเวลาเราแต่งหน้าหรือเราเซลฟี่ตัวเองเราจะได้เห็นตัวเองใช่ไหม แล้วมันต่างกันตรงที่ว่ามันแตะจอไม่ได้ เอ ห้าพัน เนี่ยมันแตะจอไม่ได้ เอ ห้าพันหนึ่ง มันแตะได้ ไอเราเนี่ยก็ไม่เคยทำตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าการแตะจอได้เนี่ยมันมีผลยังไงบ้างแต่ปรากฏว่าเวลามาถ่ายแล้วเรารู้เลยว่าการแตะจอเลื่อนจุดโฟกัสได้เนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าโดยส่วนใหญ่กล้อง mirrorless ทั้งหมดนะคะมันจะจับจับที่หน้าเราก่อนถ้าเราถือผลิตภัณฑ์หรือถือของกว่ามันจะโฟกัสของเนี่ยถ้าเราแตะจอไม่ได้เราต้องมาจิ๊ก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 เลื่อนมันอะให้มันมาให้มันมาโฟกัสตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะคะอยากจะบอกว่า ให้เลือกซื้อกล้องที่สามารถแตะจอได้เลือกจุดโฟกัสได้ง่ายๆนะคะมันจะทำให้ทำงานได้ง่ายมากเลยนะคะซึ่งราคาของมันนะคะตอนที่เจซื้อมาประมาณสองปีก่อนเนี่ยก็คือ เอ ห้าพัน เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็ เอ ห้าพันหนึ่ง เนี่ยประมาณ สองหมื่นสามพัน ประมาณเนี้ยจำจำจำ exactly ไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่ามันต่างกันประมาณ ห้าพัน นะคะแล้วในส่วนของคอมที่ซื้อมาตัวแรกก็คือซื้อ Acer มาใช้ พี ซี ก็คือเลือกสเปคที่สามารถทำการตัดต่อได้ตั้งใจจะเอามาเพื่อตัดต่ออย่างเดียวเลยนะคะประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัวนั้นนะคะแล้วก็โปรแกรมที่ใช้ตัดต่อเนี่ยใช้กับ พี ซี ใช้เป็น Adobe Premiere แล้วก็มีเพื่อนช่างภาพคนหนึ่งค่ะเป็นคนมาสอนสตาร์ตตอนแรกว่ามันต้องทำอะไรยังไงหลังจากนั้นอยากทำอะไรก็ search ใน YouTube แล้วก็นั่งดูวิธีทำแล้วก็ทำตามมันไปแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเงินทุนแล้วก็ใช้ Mac อยู่แล้วก็สามารถมีโปรแกรมตัดต่อไม่ว่าจะเป็น iMovie iMovie ก็เป็นโปรแกรมที่ง่ายง่ายมากสำหรับการตัดต่อนะคะแล้วก็หรือว่าใครแบบอยาก advance ไปหน่อยก็ใช้ Final Cut Pro ซึ่งอยู่ใน Mac ทุกวันนี้ก็ใช้ Mac ซึ่ง เอ ห้าพัน ก็ยังใช้อยู่จนปัจจุบันนี้สำหรับถ่ายวิดีโอซึ่งนี่ก็คือถ่ายวิดีโอด้วย เอ ห้าพัน อยู่แต่ว่านี่เราจะให้ดูภาพเลยนะว่าตอนนี้เราใช้เลนส์อยู่ซึ่งเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ค่อนข้างแพงต้องบอกเลยว่า <laughs> ค่อนข้างแพงตัวนี้นะคะแต่ว่ามันจะมีเลนส์ kit มาให้ด้วยซึ่งเลนส์ kit เนี่ยเป็น เอฟ สามจุดห้า เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง F นะว่า F คืออะไรแต่ว่าเราเปลี่ยนเลนส์มาเพื่อจะให้คุณภาพภาพเนี่ยดีขึ้นซึ่งเลนส์ตัวนี้เนี่ยยอมรับว่าราคาค่อนข้างสูงประมาณ สี่หมื่น บาทนะคะเวลาเลือกซื้อเลนส์นะคะบางคนจะเคยได้ยินคำว่า เอฟ หนึ่งจุดแปด ยี่สิบแปด เอฟ หนึ่งจุดแปด ห้าสิบ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไอ้เลข F ข้างหน้าเนี่ยคือหมายถึงความชัดลึกแล้วก็ชัดตื้นนะคะนั่นก็คือถ้าเลขมันยิ่งน้อย หนึ่งจุดแปด เนี่ยก็คือข้างหน้าเนี่ยมันจะชัดแล้วข้างหลังมันจะเบลอเยอะถ้าเกิด เอฟ สามจุดห้า เอฟ สิบเอ็ด ยิ่งเลขเยอะเนี่ยก็คือมันจะคมชัดทั้งหน้าและหลังจะเริ่มชัดเท่ากันอย่างเงี้ยนะคะโดยส่วนใหญ่เวลาที่เขาถ่ายคนเนี่ยเขาจะเน้นให้ข้างหน้าตัวคนเนี่ยซึ่งเป็นวัตถุเป็น subject เนี่ยชัดๆแล้วข้างหลังเบลอๆเราจะได้เด่นเราจะได้สวยเขาก็จะนิยมใช้ F ที่เลขน้อยๆ หนึ่งจุดแปด เอฟ สอง เอฟ สองจุดแปด อะไรอย่างเงี้ยส่วนไอตัวหลังที่บอกว่า เอฟ หนึ่ง จุดแปด ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด ยี่สิบแปด อย่างเงี้ยไอ้เลขตัวหลังอะคือหมายถึงระยะระยะระหว่างกล้องกับตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขของของของระยะเนี่ยคือยิ่งยิ่งเยอะยิ่งเยอะมันจะยิ่งไกล ยี่สิบแปด มันก็จะใกล้กว่า สามารถเห็นได้เห็นได้เยอะกว่า ถ้า ห้าสิบ มันก็จะไกลกว่า ต้องยืนไกลกว่าที่จะเห็นได้เท่านี้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็มีผลอีกว่ามันเป็น full frame หรือไม่ใช่ full frame มีตัวคูณหรือไม่เป็นตัวคูณ เอาเป็นว่าปวดหัวอย่าไปจำมัน จะจำมันง่ายๆของเราแบบไม่ได้ professional มาก เอาเป็นว่า F เนี่ยยิ่งเลขต่ำข้างหลังยิ่งเบลอ แล้วก็ในส่วนของการยืน เอ็ม เอ็ม เนี่ยก็คือเลขน้อยเนี่ยก็คือเราจะห่างตัวเราไม่เท่าไหร่ สามารถเซลฟี่ได้ ถ้าเลขเยอะเนี่ยเราจะต้องยืดไกลมาก หลังจากนั้นค่ะ เราก็เริ่มออกอีเวนต์ เราไปอีเวนต์บ่อยๆ แล้วเราก็ต้องพกกล้องไปด้วย เพื่อจะถ่ายรูปตัวเราเพื่อเอามาลงรูปใช่ไหมเจ๊ก็เริ่มมีปัญหาว่าเฮ้ยกล้องมันใหญ่อะคือคือ เอ ห้าพัน อะมันค่อนข้างจะใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะต้องพกกระเป๋าไปด้วยอยากอยากถือคลัชสวยๆอะอยากถือคลัชสวยๆ ก็เลยคิดว่าอยากได้กล้อง compact เล็กๆ ที่สามารถถ่ายรูปได้คุณภาพดี ก็เลยลงทุนค่ะไปซื้อโซนี่มาอีกตัว ที่อยู่ในมือเจ๊ตัวนี้คือโซนี่นะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย จะเป็นแบบนี้จะมีลักษณะของการพับได้ ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ตัวนี้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ทั้งๆที่เป็น compact แต่เลนส์มันดีมาก มันจะเป็นเลนส์ ZEISS นะคะ แล้วก็มันจะมีเอ่อ เอฟ หนึ่งจุดแปด อันนี้ก็ผ่านไปก็คือเวลาออกอีเวนต์ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้เซ็นเซอร์มันจะเล็ก เซ็นเซอร์เล็กหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเป็นกล้องตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นกล้องตัวนี้นะคะ ไซส์ภาพมันจะเล็กลงมา หมายความว่าขอบข้างๆสีขาวที่หนูเห็นตอนนี้มันจะแคบลงมาอีกเซนเซอร์มันเล็กกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะถ่ายเต็มตัวเรา เราก็อาจจะต้องยืนไกลหน่อย แต่ตัว compact อย่างเงี้ยมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็น Canon ตัวนั้นก็ดีงามราคาพอๆกัน แล้วก็ข้อดีของ Canon คือสีมันจะตรงกว่า Sony เนี่ยส่วนใหญ่สีมันจะติดส้ม ติดเข้ม มันจะไม่ค่อยใสนะคะ ถ้าใครที่ติดฟูจิติดอะไรเงี้ย ก็จะเข้าใจคำว่าสีไม่ค่อยใส มันจะติดส้มสีมันจะจัดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจก็เลยเลือกซื้อกล้องมาอีกหนึ่งตัว เพื่อให้เหมาะกับงาน ซึ่งก็เป็นกล้องแบรนด์ที่บล็อกเกอร์ใช้เยอะมากเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ Canon ซึ่ง Canon เนี่ยมันจะมีมันจะมีหลายอย่างค่ะ มันจะมีอันนี้เป็น อี โอ เอส เจ็ดห้าศูนย์ ดี คือถ้าเกิดเลขเลขเยอะเนี่ยเจ็ดห้าศูนย์ อย่างเงี้ยราคามันก็ถูกหน่อย ถ้า เจ็ดสิบ ดี อย่างเงี้ยราคามันก็จะแพงหน่อย ถ้าเหลือแค่ ห้า ดี หก ดี ทีนี้ราคามันก็จะเป็นกล้องโปรไปเลย มันจะเริ่มไม่สามารถที่จะ flip จอได้แล้ว เพราะมันจะเป็นกล้องโปร ตัวนี้เนี่ยก็ยัง flip จอได้อยู่ ถ้าเห็นนี่มันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะ flip จอได้อยู่ เวลาที่เราจะเซลฟี่ตัวเองเนี่ย มันก็ยังแบบเออพอไหวนะ มองเห็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอแนะนำให้ทุกคนซื้อกล้องที่มี Wi-Fi สามารถลิงก์เข้าโทรศัพท์ได้เลย ซึ่งเดี๋ยวนี้คงจะแบบคงจะมี Wi-Fi กันหมดแล้วนะ กล้องเดี๋ยวนี้คงจะมี Wi-Fi กันหมดแล้ว คือสามารถแบบพอถ่ายเสร็จอย่างเงี้ยเราลิงก์เข้าโทรศัพท์ได้เลย แต่งในโทรศัพท์ได้เลยลงได้เลยอย่างเงี้ย มันก็จะสะดวกมาก เหตุผลที่เจ๊ต้องซื้อ Canon ตัวนี้มาอีกตัว เพราะว่า Canon เนี่ย สีมันค่อนข้างจะชัดเจน พิกเซลเนี่ยจะแบบมันจะไม่มีความเบลอหน้าให้นะ คือถ้าหน้าเป็นยังไงก็คืออย่างนั้นเลย มันเหมาะจะถ่ายภาพนิ่งมาก หน้าเป็นยังไงก็คืออย่างนั้นเลย ถ้าจะถ่ายวิดีโอเนี่ยคือต้องจัดแสงดีๆเนียนๆเลยนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันเห็นแบบทุกรูขุมขนจริงๆ มันไม่มีฟิลเตอร์อะไรเลย แต่สีมันจะตรง มันจะไม่ติดส้มนะคะ แล้วก็มันจะให้ความใส เพราะฉะนั้นในงานที่เป็นงานสกินแคร์ หรือว่างานผิว หรือว่างานที่แบบว่า เอ้ยวันนี้แต่งลุคใสๆ เจ๊ก็จะเลือกใช้กล้องตัวนี้นะคะ แล้วเลนส์เนี่ยคือมันก็สามารถเปลี่ยนได้ คือข้อแตกต่างระหว่างระหว่างเอ่อ Canon กับ Sony ที่เป็น mirrorless คือต้องยอมรับว่าในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ mirrorless โฟกัสไวกว่าเยอะ คือมันโฟกัสไวกว่า สมมุติว่าเราหยิบของขึ้นมาชิ้นหนึ่งปุ๊บ อย่างเงี้ย มืออย่างเงี้ย มันจะมาโฟกัสที่มือเราเนี่ยค่อนข้างเร็ว ในขณะที่ถ้าเราใช้ Canon อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ mirrorless มันจะโฟกัสที่มือเราเนี่ยค่อนข้างช้า มันจะมีความวืดความเบลอกว่ามันจะปรับมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของแสง ถ้าเกิดว่าเป็น Canon เนี่ย Canon ตัวที่แบบ เจ็ดห้าศูนย์ ดี เนี่ย คือได้ลองแล้วกับตัว เจ็ดสิบ ดี แปดสิบ ดี อย่างเงี้ย คือเลขน้อยกว่า เวลาแสงน้อยกว่า มันจะรวมแสงได้มากกว่า คือถ้าเกิดตัวเนี้ยนะ ถ้าแสงน้อยนะ คือตาย คือตาย <laughs> คือแบบภาพมันจะเบลอ ภาพมันจะไหว หรือว่าถ้าเป็นวิดีโอมันจะมีความ slow อะไรอย่างเงี้ย คือตัวนี้นี่ก็ประมาณตอนซื้อมาคู่กับเลนส์ kit ก็ประมาณ สามหมื่น เหมือนกัน แต่ซึ่งถ้าเราไม่คิดจะใช้เลนส์ kit อยู่แล้ว เราซื้อแต่ body มา แล้วเราก็เปลี่ยนตัวเลนส์ได้ เพราะตัวเลนส์ตัวเนี้ยก็คือเปลี่ยนมาเหมือนกัน อันนี้เลนส์ระยะเนี่ย อันนี้เลนส์เลนส์มีอยู่สองตัวที่มีตอนนี้มีระยะ ยี่สิบแปด กับ ห้าสิบ แต่มันจะได้ความใส คือสีมันจะแสงมันจะสวยมากกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยมีมีเฉพาะทางว่าวันไหนแบบเฮ้ยมีคนถ่ายให้ก็จะเลือกเอาเลนส์ห้าสิบไปใช้ ยืนไกลหน่อยแต่แบบเฮ้ยแสงสวยกว่า แต่ถ้าเกิดวันไหนไม่มีคนถ่ายให้ก็คือเอาเลนส์ยี่สิบแปดไปก็พอไหว พอจะเซลฟี่เองได้อะไรได้นะคะ ก็เนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะวิดีโอมันจะค่อนข้างโฟกัสช้า มันจะสู้ mirrorless ไม่ได้ ถ้าใครอยากจะทำแนววิดีโอขอแนะนำให้เป็นกล้อง mirrorless นะคะ ถ้าเกิดใครจะจะชอบแนวแบบทำบล็อกเขียนบล็อกอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นภาพอะไรอย่างเงี้ย อยากได้แนวใสๆ ก็ ก็ไป Canon ก็ได้ ส่วน Nikon เนี่ยไม่เคยใช้ บอกเลยว่าไม่เคยใช้ ไม่ได้เป็น expert ด้านกล้องนะ บอกก่อน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้บล็อกเกอร์เขา นิยมกัน หรือว่าหลายๆคนทั่วไปเขาก็นิยมใช้กันนะ ก็คือเอ่อ Panasonic นะคะ ที่เป็นเอ่อ Lumix นะ ที่เป็น Lumix ตัวนั้นน่ะ ก็จะมีเลนส์ Leica สามารถซื้อเลนส์ Leica ได้ มันก็จะชัดคมสวยใส แล้วระยะมันก็จะแบบเซลฟี่ได้ ตัวมันก็จะเล็กๆแบบนั้นนะ อันนั้นเขาก็นิยมกัน อะล่ะ วันนี้เราคุยเรื่องกล้องมาหอมปากหอมคอแล้วนะคะว่าเออถ้าเป็นกล้องเนี่ยเราก็แนะนำวิดีโอเนาะก็แนะนำเป็นพวก mirrorless มันจะโฟกัสไว แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบเป็นภาพถ่ายสวยๆ ก็แนะนำเป็น Canon หรือใคร ที่คิดว่าผิวดีอยู่แล้ว แล้วก็แบบไม่ต้องการการโฟกัสเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย จัดแสงโอเค แสงตึม ก็ใช้เป็น Canon ก็ได้ หรือซื้อเป็น Canon รุ่นที่ที่สูงหน่อยอะไรเงี้ย มันก็จะสามารถแบบเออทำให้มันไวขึ้นได้ดีขึ้นได้ค่ะ วันนี้ episode แรกในเรื่องของกล้องเนี่ย ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ลองไปตัดสินใจกันเองว่าจะเลือกกล้องแบบไหนอะไรยังไง ที่ไม่พูดถึงฟูจิโอเค ที่ไม่พูดถึงฟูจิทุกคนจะต้องถามว่าเจ๊คะแล้วทำไมเจ๊ไม่พูดถึงฟูจิเลย คือฟูจิเนี่ยนะคะ ภาพมันสวยบล็อกเกอร์หลาย ๆ คนใช้แล้วก็เอ่อเน็ตไอดอลเนี่ยชอบใช้ฟูจิมากฟูจิถ่ายออกมาแล้วภาพสวยภาพใส แต่เวลาถ่ายวีดีโอเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยทุกคนที่ใช้จะบอกว่ามันติดสีเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินผิวมันจะไม่สวย แล้วความโฟกัสของมันเนี่ยจะยังไม่ไว มันจะโฟกัสค่อนข้างช้า ซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะกับการถ่ายวิดีโอ มันอาจจะเหมาะกับการถ่ายภาพนิ่ง ถ้าคุณจะเป็นเน็ตไอดอลหรือว่าคุณชอบที่จะลง Instagram ภาพนิ่ง ก็แนะนำฟูจิยังไงก็แนะนำไปนะคะ โอเคหมดแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยว episode หน้าเราจะมาคุยกันในเรื่องของการจัดไฟแบบง่ายๆ จะมีต่อๆกันไปคือจัดไฟฉากอย่างเงี้ยแบบง่ายๆ หรือว่าจะเป็นการจัดไฟถ่าย pack shot แบบง่ายๆ คือเจ๊เนี่ยจะพยายามที่จะใช้เงินให้น้อยที่สุด เวลาทำอะไรเป็นคนชอบ ดี ไอ วาย อยู่แล้ว รอดูใน episode หน้าแล้วกันสำหรับน้องๆที่ที่มีปัญหาอะไรก็เขียนเข้ามาถามได้ ไม่ได้เก่ง แต่ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนเนอะแล้วได้พบกัน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ ถ้าชอบเจ๊อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันบ้างนะคะ ไปก่อนนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ